ใกล้เข้ามานะครับสำหรับการแข่งทัวร์นาเมนต์ in Rust วันจริงนะครับ และนี่ก็เป็นคลิปวัน test server จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ การแข่งขันจะแบ่งไว้ทั้งหมดทีม 6 นะครับ แบ่งเป็น3 phase phase แรกนี่คือเราจะฟาร์มได้อย่างอิสระนะครับ จะไม่มีการยิงกัน
เริ่มเดินเรียกว่าเดินมาดูซ้ำที่ทำเลแล้วนะครับเนี่ยเข้ามาหลายคนมากเลยครับโอ้โห คนเป็นล้านกำลังฆ่าหมีอยู่นะฮะโอ้ยโดนหมีกัดนะฮะ แต่หมีกัดไม่เป็นไรนะฮะเอา มีการขโมยหมีนะฮะคนนี้ขโมยหมีฮะเอา อย่าขโมยของพี่ดิครับ What the fuck นะฮะ
ส่วนวิธีการเล่นนะครับผมจะบอกง่ายๆ คือเราเนี่ยสร้าง TC มาหนึ่งอันก็เหมือนว่าปกป้องบริเวณบ้านของเรานะครับ ผมก็โหลดให้แค่ 1 ทีม 1 TC เท่านั้นนะครับ ถ้าศัตรูมายิง TC เราแตก เราก็จะถูกเด้งออกจากเซิร์ฟเหมือนเราแพ้นั่นแหละนะครับแล้วศัตรูก็ได้แต้ม 40 แต้มไป
เคบับเคบับเคบับ
สวัสดีครับไปไหนกันครับเนี่ย
เมื่อวาน
ไปไหนก็ได้ครับ
อ๋อนี่ไงแคนจอนนะฮะแคนจอนนี่เท็ดดี้โอเคแคน
ไปไหนกันครับเนี่ย FC ครับ FC ครับ FC ครับ
<laughs> นี่แคนสุทธิเริ่มสร้างบ้านแล้วนะฮะ ทำของแล้วหลายแคนเริ่มมีการไปซื้อฮอนะฮะเพื่อที่ได้การฟาร์มไวขึ้น
อ่ะทุกคน ประชาชนชาวไทย5,000ได้ยัง ยาย5,000ได้ยัง
เอานะฮะเหมือนมีฮอระเบิดนะฮะใช่ไหมใครขับฮอระเบิดครับ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย พี่ต๋องคอผมบัง
<laughs> มีคนระเบิดฮอนะฮะเดี๋ยวผมขอคุยหน่อยนะ
ไอ้เหี้ย
ฮัลโหลอะไรใครขับฮอระเบิดนะฮะใครขับฮอระเบิดนะฮะ
ไอ้บูมไอ้บูมไปทาง
อ๋อ
<laughs>
ฝึกขับฮอด้วยนะฮะอย่าเอาแต่ยิงนะฮะฝึกขับฮอกันด้วยนะฮะ และแลกเสร็จแล้วออกด้วยนะครับอย่ารบกวนผู้เล่นนะฮะรีบขับนะครับผมเหลือเวลาอีก11 นาทีนะครับคุณชายคิดรีบหน่อยนะครับผมครับอันนี้ฮะทีมจอนนะฮะสร้างบ้านแล้วนะครับเมื่อวานมีน้องต่อจาก10R มาช่วยนะครับเพราะว่าพี่หยิกไม่ว่าง วันนี้พี่หยิกมาเองหรือเปล่าผมแวบๆครับเหมือนทีมจอนจะส่งลงอยู่2ทีมนะฮะ จอนบีอ๋อรู้สึกจะมีจอนบีกับจอนเอนะฮะใช่ไหม
phase การฟาร์มจบไปนะครับ 30 นาที phase ต่อไปเป็น phase ของการยิงกันนะครับ ยิงอย่างเดียวนะครับ ไม่มีระเบิด phase นี้จะเป็นช่วงที่สกอร์คะแนนจะขึ้นแล้วนะครับ เพราะว่ามีการฆ่ากัน ฆ่าคนได้1คนจะได้แต้ม1 point นะครับ โดยแต้มเนี่ยจะขึ้นอยู่ที่ขวาบนนี้นะครับผม ทีนี้เราต้องแบ่งมาแล้วครับว่าฟาร์มยังไงยิงเท่าไหร่อะไรยังไง
แล้วเอ็กต้ายังไงเอ้ายังไม่เห็นฮะเป็นเนินต่ำเอ้าแล้วเรียบร้อยสอยไปแล้วฮะ DNA สอยเอ็กต้าไปแล้วแล้ว DNA มานี่ก็ไม่ใช่บ้าน DNA อยู่ฮะแล้วมาทำอะไรกันน่าจะเดินเล่นกันนะฮะ เรียกว่าแคมป์กันบนบ้านนะโอ้โหดูดิ หนาวโยนของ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 ให้เพื่อน เอาแล้วยิงสวนขึ้นมาบนบ้านเลยฮะยังไงฮะยิงสวนขึ้นมาบนบ้านอย่างนี้เลยอะไรเลยล่วงเนี่ย ไม้อะไรไม่รู้นะฮะเหมือนจะมาแคมป์ไม่ให้ฟาร์มหรือเปล่าอันนี้เขาเรียกว่าเป็นการดักนะเป็นการดักไม่ให้แบบว่า เขาฟาร์มนะก็ถือว่าเป็นเทคนิคหนึ่งไม่ให้เขาออกจากบ้านแล้วก็ปั๊มแต้มไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งถ้าเราทำได้เนี่ยเขาบ้านข้างๆก็จะไม่โตเลยนะฮะแต่เราต้องฟาร์มไวกว่าเขานะครับเพื่ออันนี้ผมเป็นตัว carry ดีกว่าตัว carry นะครับ เดินไล่ยิงเลยฮะ นี่ฮะ AK ไล่ยิงเลย นะครับเริ่มเก็บแต้มแล้วนะฮะ ยังไงฮะละแซมเดอะแทงธนูไฟฟึบอันนี้เหมือนเป็นคนละเฝ้าเลยฝั่งนะครับ AK ฝั่งนั้นยิงธนูกันนะครับยิงธนูกันไปยิงกันมาธนูไฟฟึบหลบมาปั๊มยาวไว้หนึ่งพันผ้าก่อนยิงไม่โดนหลบไปดิจิตอลหนึ่งทีกริดยังไงกริดพยายามยิงแซมเดอะแทงบอกช่วยด้วยช่วยด้วยกูโดนธนูไล่ยิงข้างในของน่าจะมีของฟาร์มนะฮะยังไงฮะและไล่อย่างเดียวเลยฮะยิงธนูยิงไม่โดนครับผม โอ้โหหลบแบบดิจิตอล ไอ้โดนอีกหนึ่งนัดยังไง ยังไงครับกริดอีกหนึ่งนัดโอ้โหคือค่อนข้างที่จะไกลนิดนึงฮะ ยิงยังไงฮะยิงไม่โดนนะเล็งอยู่เล็งอยู่โอ้โหเอาใจช่วยฮะยิงโดนไหมเอาละฮะเริ่มมีการลบกันแล้วกับฝั่งนี้นะฮะฝั่งนี้เป็นไอแคทกับจอนสู้กันแล้วนะฮะทีมจอนนะครับ เอาละครับพี่หยิกอยู่ทีมนี้ใช่ไหมฮะจอนหนึ่ง จอนเอเอาแล้วก้มหัวนิดนึงเจ็บเจ็บโอ้เรียบร้อยแตกนะผมสู้ผมเก็บของต่อนะฮะไอแคทเก็บไป นะฮะอันนี้คือแอบใครครับเนี่ยแอบอยู่หรือเปล่าอ๋อแอบอยู่ฮะกวินดีแล้วยังไงฮะโอโดนซัดล่วงไปนะฮะจากแคนโอ89นะฮะมา2คนนี่ไงซ้ำอีกหนึ่งทีข้างในมีอะไรฮะไม่มีอะไรเลยนะฮะเหมือนมันเดินโลมนะครับไม่ได้ฟาร์มแร่
จบ phase การยิงไปนะครับประมาณ 20 นาที รวม phase ฟาร์ม 30 นาที phase ต่อไปเป็น phase raid กันนะครับ หรือว่า phase ระเบิด ผมจะบอกเพิ่มเติมนะฮะคือเราจะมีแต้มเพิ่มนะครับ จากการที่เราระเบิดรถถังยิงฮอนะฮะเราเก็บกล่องเราจะได้อีกกล่องละ 5 แต้มนะครับ แล้วก็จะมีกล่องชินุหรือกล่องเวลาเนี่ยครับจะบวกอีก 10 point นะครับ ก็ลองหาวิธีว่าเราจะเอาคะแนนจากไหนกันนะครับ
บ้านพี่หยิกยังอยู่นะฮะ โอ้มียิงบ้องลงมาด้วยนะฮะเอาเรื่องอยู่นะครับน่าจะมีการเตรียมกันบ้านอย่างดีนะครับสำหรับแคน LS ผมเรียกแคนว่าเรียกทีมดีกว่านะครับทีม LS นี่ฮะยิงบ้องลงมาแต่ผมบอกเลยว่าน่าจะยิงยากนิดนึงเพราะว่ามุมมองเนี่ย มันไกลนะฮะแนะนำว่าถ้ายิงโอ้แต่ว่าก็ซัดไปหลายศพเหมือนกันนะเนี่ยนะครับ ยังรอค้ำอยู่ เอาแล้วทีมแดงมาแล้วทีมแดงมันไม่ใช่เพื่อนทีมแดงมันไม่ใช่เพื่อนละสิโอ้โห ตอนนี้น่าจะ report แล้วว่ามีคนอยู่ข้างนอกหนึ่งคนเป็นคนละทีมนะฮะ เริ่มหากันแล้วแล้วมีข้างบนอีกหนึ่งคนจะเจอหรือเปล่าโอ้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 ทีมโอเคเก็บหมดนะฮะโอ้ยนี่แหละครับ อยู่จากไหนข้างบนนะฮะโอ้โหคือแบบ
ในการสร้างบ้านเนี่ยก็จะมีกฎเหมือนกันนะครับ สามารถดูได้ที่ Discord นะครับ เราห้ามสร้างบ้านบังเกอร์ ห้ามบล็อก TC คือกฎเราก็มีอยู่นะครับ ไม่งั้นจะเป็นการสร้างที่โกงเกินไป
กรณีนี้นะฮะจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อไม่ได้อ่านกฎนะครับเอาละฮะเอาละครับ ทีม 55 นะครับน่าจะเป็น AG ทีม 2 หรือเปล่าอ๋อโดน raid นะครับโดน raid ไปทีมกราฟ raid จากด้านล่างด้วยนะครับโอ้โหผมบอกแล้วว่า raid จากด้านล่างเนี่ยเป็นการ raid ที่ชัวร์สุดแต่ว่า ศัตรูจะเล่นง่ายนะครับ เอาละฮะแล้ว นี่ครับโอ้โหลูกบ้องยิงอัดรัวๆครับฝั่งนี้นะฮะน่าจะเตรียมกันบ้านไว้อย่างดีเลยนะฮะเอาละฮะแคนจอนเอมาเลดแล้วฮะผมเป็นบ้านใครโอ้โหบ้านหลังกระติบกระต้อยนะฮะ นะฮะ คือไปนอนก่อนนะครับโอเคฮะใครไปนอนก็ฝันดีนะครับผมนะ พี่หยิกเอาหน่อยพี่หยิกฮะเร็วครับพี่หยิกฮะบ้านเด็กเด็กตื่นนะฮะ เข้าได้ไหมยังไงเอาเข้าได้ด้วยนะฮะ เช็คมาอยู่ครับเช็คอยู่เช็คอยู่เช็คอยู่เฮ้ยมาบอกไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงกูเจอ DC ไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงกูเจอ DC แล้ว หลบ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  เอาบ้องหายบ้องหายโทษโทษ อินที่โอ้โหเพิ่งมานี่ฮะแล้วอ๋อแล้วทำไมถึง ตายบนฟ้าล่ะนั่น โอ้โดนบ้องไฮฮะนี่ฮะ บ้องไฮจากแก๊งจอนเอนะฮะเอ้ย โอ้โห คือผมงงว่าทำไมขับฮอระเบิดนะฮะโอ้โห เอาละฮะแก๊ง5555หรือแก๊ง AVG ทีม2เริ่มเลทแล้วฮะเอาละครับล่วงเลยครับผม มีคนตายนะฮะ AVG แทนแทง ตายในหน้าที่ขณะถือบ้อง หยิกจริงสวยมากครับแต่คาหอเลยอ๋อพี่หยิกจริงเหรอโอ้โหตายค่ะเนี่ย ไม่ระวังนะฮะโดนบ้องยิงอัด สะดุ้งบ้องอะ เอาละครับ ทีมทางฝั่งของกรับเนี่ยจะกันบ้านได้หรือเปล่า จริงๆบ้านอย่างเงี้ยเป็น basic เลยฮะโอ้โหและบิวดันอยู่ฝั่งนี้ด้วยฮะฝั่งคน raid ครับเอาละ อันนี้คือเราต้องลุ้นว่า เขาจะเอ้าเรียบร้อยฮะโดนเขามาเข้าหลังนะฮะ ทีมครับมาเข้าหลังใช่ไหมโอ้นะฮะทำให้การบุกต้องจบไปนะครับ จอห์นบีเอ้าจอห์นเอมา raid ครับ raid กันเองนะคุณผู้ชม เอาละฮะเดี๋ยวมาดูกันนะ จะมีการเขาเรียกว่า แตกหักกันหรือเปล่านะฮะยิงกันแล้ว
อีกหัวข้อหนึ่งที่เราต้องเน้นย้ำก็คือจะไม่มีการมีพันธมิตรต่อกันในเกมนี้นะครับซึ่งถ้าเห็นเนี่ยจะติดแบล็คลิสต์แล้วก็จะห้ามเล่นอีกเลย
จอห์นบีอัพอีกรอบหนึ่งซิลแต่ว่าโอ้ยยังมีจอห์นเอเหลืออีกหนึ่งคนครับเท็ดดี้แล้วประตูเปิดมายิงมายิงหนึ่งยิงสองเอาละเก็บได้อย่างนี้ going deep หรือเปล่าแต่ว่ามีคนอยู่ตรงนี้นะ กระโดดมาหน้าขมำนะฮะศพลงไปตกใจนิดนึงตกใจนิดนึงเอ้าแล้วเห็นแล้วเห็นหรือเปล่า เฮ้ยลงไปแล้วฮะเอาแล้วข้างซ้ายก็มีโอ้โหสะดุ้งบ้องนะฮะ อย่างนี้คือยังไงเอ้ยผมว่าการออกแบบบ้านอย่างนี้ผมว่าเฟี้ยวอยู่นะครับลงมาจะถึงชั้นบิวหรือเปล่านะฮะเช็คก่อน เอาละครับเคลียร์แล้วหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวนะฮะบิวอยู่ไหนเอ่ย ตอนนี้เขายังไม่รู้ว่า บิวอยู่ทางไหนนะผมว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคือ แบบเอ้ย หาดิเอ้ยเนี่ยกระโดดมาเห็นไหมฮะเอาเรียบร้อยนะครับเจอบิวแล้ว เรียบร้อยนะครับ ทีมคิงได้ไปอีก40แต้มนะฮะ แล้วใคร raid กันหรือเปล่าครับเอาละฮะ DNA มา raid ไอซิสและไอซิสอยู่บ้านหรือเปล่าเนี่ยเหมือนไอซิสไม่อยู่บ้านนะฮะเอาละฮะ ปัญหามาแล้วครับทีนี้ ยังไม่ยิงอยู่นะยังหยุดอยู่เหมือนจะเดินก่อนเดินหาก่อนอ๋อระเบิดขึ้นนะฮะโอ้โห นี่แหละครับคนดูกับคนเล่นมันต่างกันนะคือคนเล่นเขาไม่รู้ว่าบิวอยู่ไหนไง เอาอ๋อเหมือนจะเดินตามประตูมานะฮะแล้วตอนนี้คือแคนไอซิสไปไหน เหมือนยังไม่รู้ตัวว่าบ้านโดน raid เอามาแล้วฮะมาแล้วฮะมาแล้วฮะเอาแล้วเก็บยิงได้หรือเปล่าโอ้เรียบร้อยตายไปแล้ว เอายังมีอีกคนนึงไอซิสทีวีหนึ่งยังไงเอ้าหมดโอ้โหนี่เรียกว่าคาบอมนะ ไม่ถือปืนกันนะครับเดี๋ยวนี้ถือบ้องกันนะฮะเรียบร้อยครับ โอ้โหและแคนแคทมา counter raid อีกฮะ counter and counter raid ทีม LS ตอนนี้แทบจะไม่ต้องทำอะไรแล้วครับข้างนอกทะเลาะกัน นะข้างบนเป็นทีมจอห์นเอ นะฮะในบ้านเป็นทีมLS ส่วนทีมที่มา raid คือทีมเทพนะฮะแล้วก็ทีมแคทมาเคาน์เตอร์อีกตอนนี้คือ3 clan อีก5วิฮะจะจบการแข่งขันแล้วนะครับพี่จอน
รวมระยะเวลาการเล่นทั้งหมดนะครับประมาณ2ชั่วโมง20นาทีนะครับถ้าไม่นับการเตรียมตัวนะครับถ้าใครอยากจะลองเล่นนะครับก็ติดต่อมาได้ที่ Discord หรือทางแฟนเพจได้เลยนะครับเร็วๆเนี่ยวันจันทร์จะมีการแข่งขันที่เป็นการ test แบบมี whitelist เกิดขึ้นนะครับซึ่งผมมองว่าน่าจะเดือดมากขึ้นนะใครอยากไปเชิญใครสตรีมเมอร์คนไหนนะครับฝากแชร์ต่อให้ถึงด้วยนะครับแล้วมาร่วม run วงการด้วยกันนะครับผมขอบคุณทุกคนมากครับ